คนเกิดวันศุกร์กระหายการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พยายามหาสิ่งที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด อะไรที่ไม่รู้กล้าที่จะถาม อยากรู้อยากเห็นอยู่ว่างไม่ค่อยได้ ต้องเติมเต็มความรู้อยู่เสมอ ช่วยคนอื่นเหมือนหาเรื่องใส่ตัว เวลาเป็นห่วงใครมักจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ พอยื่นมือเข้าไปช่วยทีไรปัญหามักตามมาไม่จบ บางครั้งจากความเป็นห่วงกลายเป็นเหมือนหน้าที่ของเราซะอย่างนั้น อยู่ด้วยแล้วอารมณ์ดี เป็นคนสนุกสนานเฮฮา ไม่ค่อยมีมุมเครียดให้เห็น ชอบพูดชอบคุย มีเรื่องตลกเล่าให้ฟังกับคนรอบข้างอยู่เสมอ เรียกได้ว่าเป็นหัวหน้าฝ่ายฉันทนาการเบอร์ต้นๆได้เลย งานบ้านมักไม่ค่อยทำแต่บ้านก็ไม่รกนะ เป็นคนที่ไม่ชอบทำงานบ้านนานๆจะทำสักที แต่กลายเป็นว่าทุกอย่างค่อนข้างเป็นระเบียบ เพราะว่าขี้เกียจทำก็เลยมีระเบียบตั้งแต่แรก ขอปล่อยผ่านคนแย่ๆ ไม่ว่าจะเจอคนพูดจาหรือประพฤติแย่ๆใส่ มักเลือกที่จะอดกั้น ไม่ต่อล้อต่อเถียงให้เกิดปัญหา ไม่อยากเสียเวลาเสียสุขภาพจิตกับคนเหล่านี้ เป็นคนที่จริงจังเรื่องห้องน้ำมากๆ ไม่จำเป็นจะไม่ยอมเข้าห้องน้ำนอกบ้าน ปวดมากแค่ไหน ก็จะพยายามอั้นให้ได้ หรือถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ต้องเช็ดทุกซอกทุกมุมก่อน เหมือนเพิ่งล้างห้องน้ำมาใหม่ๆเลย อะไรจะสะอาดขนาดนั้นนะคนวันศุกร์ไม่ชอบให้รอบจานมีเศษอาหาร แค่ลอยน้ำจากแก้วบนโต๊ะก็รู้สึกไม่สบายใจแล้ว กินแล้วสภาพโต๊ะต้องดูใหม่ แบบว่ากินไปเช็ดไป ตรงกับคนวันศุกร์ไหม เม้นมาบอกหน่อย หากชอบคลิปนี้ฝากกดใจ กดแชร์ กดตาม หรือบันทึกเก็บไว้ดูซ้ำ ขอบคุณครับ